ฮะ BNB Hero เกมแตกแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ Crypto News นะครับ และข่าวที่กำลังเป็นกระแสครับที่พูดถึงกันอย่างร้อนแรงวันนี้ก็คือเป็นข่าวของเกม BNB Heroes นะครับ ที่เขาว่ากันว่าเกมแตกแล้วจริงหรือเปล่านะครับ เนื่องด้วยจากว่าเมื่อวานเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ วันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทาง dev นะครับผู้พัฒนาเนี่ยเพิ่งประกาศว่าทางเกม BNB Hero เนี่ยเพิ่งจะผ่าน audit ของทาง CertiK ไปเองนะ เออ แล้วก็ยังจะวาง roadmap เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นว่าเรากำลังจะนำเหรียญ BNB Heroes เนี่ยเข้าไปใน Exchange ของ พี ทู พี บี ทู บี นะ มันเป็นเว็บ Exchange เว็บหนึ่งนะครับ อืม ก็ต้องบอกก่อนว่าเกม BNB Hero เนี่ยครับ หลายๆคนที่ได้ลองเล่นหรือว่าได้ศึกษานะครับ จะรู้ว่าเออโดยพื้นฐานของของตัวเกมมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดูมีอนาคตมาก ดูไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ดูอนาคตไกลนะครับ ซึ่งราคาเวลาที่คนจะเล่นเนี่ย ค่าเข้าก็เป็นแบบ Oracle นะ ขาออกเนี่ย Reward เนี่ยเขาก็ปันผลเป็น BNB นะครับ แต่ว่าเป็น Fixed Rate นะ ไม่ได้ขึ้นลงตามราคา BNB นะครับ แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ไม่มีใครทราบนะครับ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เกือบเกือบเที่ยงคืนของอ่าวันที่ หก ธันวาคมนะครับ Reward Pool หรือ Liquidity Pool เนี่ย อยู่ๆเนี่ยของเกมนี้มันก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นศูนย์นะครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ dev กำลังทำอะไรอยู่ dev แก้ไขปัญหายังไงนะครับ dev เป็นคน rug pull เองหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากการ panic sell ล้วนๆนะครับ หรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ส่งผลให้เกมแตกเป็นข่าววงในนะครับ ไม่มีใครทราบได้นะครับ ก็เลยส่งผลให้มีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ทั้งทั้งในกลุ่มคนไทยก็ดีหรือกลุ่มต่างชาติก็ดีนะครับ ทั้งในแชทของ Telegram Discord นะครับ ต่างๆ มากมายก็ต่างถกเถียงกันกันอย่างหนักนะครับ เพราะว่าหลายคนก็มองว่า dev เนี่ยชอบปรับอะไรไม่ค่อยแจ้งล่วงหน้าหรือเปล่า จึงส่งผลกระทบต่อผู้เล่นกลุ่มใหญ่หลายๆคนนะครับ เช่นการปรับภาษีที่ว่าเราจะต้องเสียค่าภาษีในการอัพตัวละครเพิ่มขึ้นตามเลเวลอ่าจากเวลหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเคยเสียแค่สมมติสักหนึ่ง BNBH นะครับยกตัวอย่าง ก็ปรับไปเป็นเวลหนึ่งไปเวลสองเนี่ยก็อาจจะปรับไปเป็นสองหรือสาม BNBH นะครับอยู่ๆก็ add เข้ามาเลยหลังๆนี้ add เข้ามาบ่อยมากนะครับ แล้วก็มีปรับ claim reward นะครับ บางคนเนี่ยจะถอนได้แล้วภายในวันพรุ่งนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์แล้วพอวันพรุ่งนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็นศูนย์สุดท้ายพอ refresh ต่อมาวันต่อมา develop เนี่ย add เข้าไปกลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะทีนี้ผู้เล่นก็ไม่พอใจสิครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ส่งสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้คนทุกคนเนี่ยไม่ค่อยพอใจนะครับ เอาไอขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องลงทุนมากขึ้นนะครับ รวมถึงวาฬด้วยหรือเปล่านะครับ ที่กำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้ เลยทำให้ทั้งวาฬแล้วก็กลุ่มนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเทขายเหรียญทิ้ง เพราะมองว่าตัวเกมเนี่ย อาจจะไม่คุ้มค่าเงินที่ลงทุนไปแล้ว หรืออาจจะได้ อาร์ โอ ไอ นานเกินที่เอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าตัว dev เองนั่นแหละที่เป็นคน rug pull ตรงนี้ขึ้นมา โดยเขาอาศัยหลักการที่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ เมื่อวาน เวลาประมาณสามทุ่มเนี่ยทาง Develop เนี่ยได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามา เพิ่มเป็น Boss Stage สองนะครับ ซึ่ง Boss Stage สองเนี่ยอัตราชนะมันจะขึ้นอยู่ตามระดับความ rare นะครับ Common อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ Uncommon ศูนย์จุดสอง Rare จะเป็น ศูนย์จุดสี่ Epic ศูนย์จุดเจ็ด แต่ Legend เนี่ยทางผมเองไม่ทราบนะ เพราะว่าไม่มีตัว Legend เกมนี้ผมก็บอกว่าผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะฮะอ่า แล้วเขาก็คาดการณ์ว่าจากการที่ dev มันทำอย่างนี้เนี่ย reward ของไอ้บอสเนี่ยมันคือ สาม bnb เลยนะ ใช่ครับ สาม bnb นะครับ หรือประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ต่อตัว ซึ่งถ้าเทียบกับบอสก่อนหน้านี้ ตัวหนึ่งเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือไม่เกิน แปดร้อย บาทเองนะครับ ต่อตัว ซึ่งตัวเก่าก็ต้องบอกว่าตีติดยากมากๆแล้วนะครับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอกาสที่จะชนะบอสก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับ กลุ่มทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเขาก็วิเคราะห์กันว่า dev เองเนี่ยมันเขียนโค้ดขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ ไอ ดี ของตัวเองเนี่ย ตีติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ ชนะแล้วก็ได้ reward เป็น bnb ออกมา สาม bnb เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลาย ไอ ดี นะครับ แล้วก็ค่อยๆถอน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 ออก แล้วตัว reward pool เนี่ย ทุกคนสามารถดูได้จาก บี เอส ซี Scan อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเรากด refresh ทีหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า bnb ในใน pool เนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งเขาก็คิดกันว่าอาจจะเป็นที่ตัว dev เนี่ยมันไปค่อยๆ ดึงออกดึงออกจากตัวบอสใหม่ที่มัน add เข้ามาแล้วมันทำให้ตัวมันเองตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการ rug pull แบบเนียนๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ และเมื่อหลายคนเห็นแบบนั้นนะครับ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยครับ จาก เก้าพัน bnb ลดลงเหลือแค่ สามถึงสี่พัน bnb เท่านั้น ภายในไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำครับ อัตราการลดลงนี่คือต่อเนื่องอย่างมาก ลดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอมันอยู่ที่ สี่พัน ถึง สามพัน เนี่ย ผมเองก็ออกแล้วเหมือนกัน นะครับ ผมก็ไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ซึ่งพอหลังผมออกไปแล้วเนี่ย มันก็ยังคงลงต่อเนื่องจนกลายเป็นศูนย์ในที่สุดนั่นเองนะครับ สรุปก็คือคิดว่าเกมแตกไหมยังยังมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมนะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ก็มี mod กับ dev เนี่ยครับ อ่าเหมือน dev จะสื่อสารให้ทาง mod ออกมาพูดนะครับ บอกว่าทาง dev เนี่ยไม่ได้ rug pull อย่างแน่นอนนะครับ ทาง dev เนี่ยยังคงแก้ไขปัญหาใช้หัวสมองกันแทบจะระเบิดนะครับ ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ทำสถานการณ์ให้มันกลับมาดีขึ้นนะครับ แล้วเราจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้blah blah blah ไปด้วยกันอ่าแล้วเขาก็เงียบหายไปนะครับ จน เช้าวันต่อมานะครับ ผมนอนตื่นมาประมาณ แปดเก้าโมงก็ ยังไม่เห็นข่าวนะครับ มาเห็นอีกทีก็ประมาณ สี่โมงของวันที่เจ็ดธันวาคมวันที่ลงคลิปเนี่ยครับ มีประกาศจาก dev ออกมาว่า ทางทีมผู้พัฒนาเนี่ย ไม่สามารถนำ bnb มาเติมใน pool เพิ่มให้ได้นะ เนื่องจากว่าเขากลัวคน panic sell นะครับ คน panic sell กันต่อทำให้ pool มันหมดไป นะครับ ถ้ามาเติมปุ๊บเนี่ยเขากลัวคนจะดึงออก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะเอา BNBH มาเป็นรางวัล ก็คือเหรียญของเกมนะครับ มาเป็นรางวัล ซึ่งตอนนี้เหรียญของเกมมันก็ดิ่งเป็นรถไฟพุ่งลงนรกเลย นะครับ มา มา มาเข้าใน pool แทนให้คน ดึง reward ออกมา แปลงค่าจาก bnb ที่จริงๆก็เป็น bnb เนี่ยกลายเป็น BNBH ซึ่งมันไหลลงอยู่เรื่อยๆ นึกออกใช่ไหมฮะ นั่นแหละ มาให้ มาให้นักลงทุนหรือ หรือผู้เล่นทุกคนแทนนะครับ แล้ว dev ก็ยังฝากบอกอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ทางทาง dev เองก็รู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ไม่อาจโทษใคร ไม่อาจตำหนิใครว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นฝีมือของใครหรือเป็นเพราะใครนะครับนะ แล้วก็ยังย้ำอีกว่าตนเองเนี่ยกับทีมงานเนี่ยไม่ได้ลัก pool นะ ยังอยู่นะจ๊ะ ให้ถ้าไม่เชื่อเนี่ยไปค้นข้อมูลไปค้นเอกสารใน audit ของ CertiK ได้เลย ไปคุยเป็นค้นอยากทำอะไรไปทำเลยนะครับ ตนไม่ได้ทำการลัก pool แต่อย่างใด นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทาง Develop เนี่ยเขา add ตรงนี้เข้ามาแล้วเนี่ยในกลุ่มผู้เล่นนะครับ ก็มันมีมันก็มีคนที่บอกว่าเคลมได้นะ กับก็มีคนที่บอกว่าเคลมไม่ได้เหมือนกัน กดเคลมไปแล้วเนี่ยไม่ติดเสียค่าแก๊สฟรี ทาง dev จอมเหลี่ยมของเราเนี่ยมันจะแอบกินค่าแก๊สอีกแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครทราบนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ต้อง คิดกันดีๆนะครับ เหมือนกับเราเคลมลมฟรีๆนะครับ ส่งไปปุ๊บไม่ได้อะไรกลับคืนมา เสียค่าแก๊สส่งส่งส่งไม่ได้อะไรนะครับ อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มโซเชียลก็ก็ก็ธรรมดาครับ มีสองกระแสก็มีกลุ่มคนที่แบบโอ้เกมแตกแล้วไม่ไหวแล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่า ก็ยังคงเชื่อมั่นใน dev อยู่ว่า dev จะแก้สถานการณ์ได้ไหมจะแก้สถานการณ์ยังไง ก็ยังหวังว่า dev จะแก้ได้นะครับ ในกลุ่มโซเชียลก็ยังคุยกันอยู่นะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ครับจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า dev เนี่ย จะมีความเคลื่อนไหวยังไง จะแก้ไขยังไง จะอัปเดตสถานการณ์ยังไงนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับ คิดว่าในอนาคตเนี่ยไอเกมนี้มันจะยังไปต่อได้ไหม หรือ มันมันเป็นยังไงในความคิดของเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงนะครับ รบกวนคอมเมนต์นะครับ ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ แต่ว่ารบกวนนะครับคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นนะครับ ให้เกียรติเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ อย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าทะเลาะกันนะครับ อย่าแซะกันเลยนะครับ เราก็ลงทุนมาด้วยกันนะครับ คนไทยเหมือนกันนะครับ ก็ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าครับ วันนี้ถ้าเกิดมันออกมาเป็นผลว่า rug pull จริงๆ ก็ให้มันเป็นประสบการณ์เรียนรู้ของเราไปนะครับ ชีวิตยังไม่สิ้นนะครับ เราต้องดิ้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Smart AeAh Crypto and GameFi นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยจะมีข่าวสารอะไรนะครับ มาฝากนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง AeAh Crypto and GameFi ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า